สวัสดีเด็กๆนะคะ วันนี้นะคะตามที่ครูโมแจ้งไปแล้ว เราจะมาทำการย้ายต้นกล้ากันนะคะ <laughs> วันนี้คลิปมืดไปสักนิดนึงนะคะ อากาศไม่ค่อยดีเลยลูก อ่ะ อุปกรณ์นะคะ เราก็จะมีเจ้าต้นกะเพราใช่ไหมคะ ที่เราเพาะไปแล้วครั้งก่อนนะคะ ดินที่ผสมปุ๋ยก็คือดินถุงใหญ่นะคะ แล้วก็มีกาบมะพร้าวนะคะ กับ กระถางนะคะ แก้วพลาสติกอีกสองใบที่ครูโมให้เจาะรูเพิ่มนะคะ แล้วก็มีช้อน หรือส้อมหรือไม้แหลมนะคะ อันนี้เราจะไว้เป็นตัวช่วยในการย้ายต้นกล้า นะคะทำยังไงเดี๋ยวไปดูกัน ในขั้นตอนแรกนะคะ เราทำการเตรียมดินก่อนนะคะ ดินของเราเนี่ยนะ เป็นดินที่ครูโมผสมปุ๋ยไว้ให้แล้วถูกไหมคะ ทีนี้ เราจะเสริมนะคะ ตัวกาบมะพร้าวเข้าไปด้วยกาบมะพร้าวเนี่ยค่ะ จะมีช่วยนะคะ ในการดูดความชื้นเวลาเรารดน้ำค่ะ น้ำบางส่วนเนี่ยก็จะ เข้าไปในตัวกาบมะพร้าวใช่ไหมคะ เด็กๆลองจับดูก็ได้ค่ะ มันจะนิ่มๆ ถ้าเราไปแช่น้ำเนี่ยมันก็จะ อมน้ำได้นะคะ ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กะเพราที่สำคัญคือเมื่อไปผสมกับดินแล้วค่ะนะคะ จะทำให้ดินเนี่ยมีช่องอากาศทำให้เขาร่วนได้ง่ายนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เอากาบมะพร้าวค่ะ ไปผสมกับดิน เด็กๆอาจจะหาภาชนะมาใส่ก็ได้นะคะ หรือว่าจะเทใส่ไปอีกก็ได้ ครูโมเทเพราะว่ากาบมะพร้าวครูโมเต็ม นี้นะคะ แล้วก็ บางคนอาจจะหาอะไรมาคนหรือมือก็ได้ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปล้างมือเนาะ นะคะอ่ะเมื่อเราผสมแล้วนะคะ ประมาณนี้ เราก็เอามาใส่กระถางของเรา กดได้นะคะ แต่อย่ากดแน่นแบบบางคนแบบกดทุบแน่นๆไม่ต้องขนาดนั้นนะคะ แค่กดให้มันอยู่ทรงเฉยๆทำอย่างนี้อ๋อ ทำแค่ครึ่งนึงเอ่อทำไม่ถึงครึ่งนะคะ เราทำจนถึงขอบตรงนี้นะคะ ขอบใหญ่ๆตรงนี้พอ กระถางก็เหมือนกันนะคะ กระถาง ใส่ไปเลย ไม่ต้องไม่ต้องเต็มมากนะคะ เดี๋ยวพอเราปลูกต้นกล้าเนี่ย แล้วเราก็จะช่วยกันกลบอีกทีหนึ่งเนาะ ไม่ต้องกดเยอะนะ อีกแก้วหนึ่งก็เหมือนกันนะคะเด็กๆก็ทำให้อีกอีกแก้วหนึ่งเนาะโอเค ส่วนของต้นกล้าของเรานะคะอันนี้คือต้นกล้าของครูโมนะเราก็เช็คเลยว่าต้นไหนที่ดูจะแข็งแรงที่สุด ต้นที่แข็งแรงก็ต้องตั้งตรงนะคะไม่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 คดงอหรือนอนไปกับพื้น นะคะก็ลองดูทีนี้ ถ้าบางคนเนี่ยค่ะเวลาเราเอ่อดึงต้นกล้าขึ้นมาใช่ไหมคะเราไม่สามารถเอามือนะคะจับแล้วก็ดึงได้เพราะน้องยังอ่อนแอเกินไปนะคะ เราก็จะใช้วิธี นี่ใช้ปลายช้อนเนี่ยค่ะไม่ใช่ตักน้องเอ่อตักนั่นแหละแต่ว่าเราจะใช้แซะแซะน้องเข้ามาก่อนนะคะบางคนเนี่ยอย่างของครูโมเนี่ย ตอนปลูก นะคะสงสัยทำชิดเกินไปนะคะเขาก็เลยขึ้นมาเป็นกระจุกอย่างเงี้ยใช่ไหม เราก็ ไปที่ดินข้างๆนะคะถ้าหนูไปตรงต้นไม้เลยเนี่ยปลายช้อนนะคะเขาอาจจะไปตัดที่ลำต้นของต้นไม้หรือตัดที่รากของเขานะคะเขาก็จะไม่มี อวัยวะเอาไว้สำหรับส่งอาหารใช่ไหม เราก็เจาะไปที่ดินใกล้ๆนะคะดินใกล้ๆนะ ลงไปนะคะแล้วก็งัดขึ้น นี่ค่อยๆช้าๆนะคะ นี่ที่ครูโมให้ใช้แก้วใสใช่ไหมคะเพราะว่าเราจะสามารถเห็นรากใกล้ๆตรงนี้ได้นะคะเราไว้สังเกตเผื่อน้องเขารากยาวหรืออะไรแบบนี้เราจะสังเกตได้ เด็กๆดูนี่สิคะ อ่า ตรงนี้เดี๋ยวเราก็ค่อยๆนะคะค่อยๆดูดีๆนะ อุ้ยรากยาวมากเลยนี่นี่นี่ เห็นหรือเปล่านะ นี่ของคุณโมมีรากยาวมากของเด็กก็น่าจะรากยาวแบบนี้เหมือนกันนะคะ แล้วเราก็ค่อยๆเลือก ค่อยๆตะล่อมออกนะ เราเลือกนะคะต้นที่ดูแข็งแรงนะคะครูโมขอ สามต้น นะคะสำหรับใส่กระถางสามใบกระถางดำแล้วก็แก้วอีกสองใบถูกไหมแล้วเราก็จะเหลือแก้วอีกหนึ่งใบอันนั้นก็เอาต้นไม้ที่เหลือปลูกได้นะคะหรือ ถ้าใครมี กระถางอื่นๆที่บ้านหรือใครสามารถจัดขวดพลาสติกนะคะจะทำเพิ่มได้ไม่เป็นไรแต่ว่าครูโมใช้นะคะแค่สองใบเท่านั้นเอง เด็กๆในการแยกนะคะอย่าอย่าต้องใจเย็นๆมากๆเลยนะ ค่อยๆค่อยๆแบบ รากเขาถ้าใครปลูกติดกันใช่ไหมรากเขาจะพันกันนะคะต้องค่อยๆเลือกดึงออกเบาๆนะเบาๆนะคะให้ให้ให้ยังเหลือรากอยู่นะ อ่ะเนี่ยครูโมดึงออกมาได้พอสมควรแล้ว เขาจะไม่พันกันแน่นขนาดนั้นนะคะเราต้องใจเย็น ถือว่าฝึกสมาธิไปในตัว อย่าทำขาดเชียวนะ ถ้าหนูไม่ชัวร์หนูก็ดึงออกมาสักห้าต้นก็ได้ค่ะ แล้วหนูแบบครูโมหนูไม่ไหวแล้วหนูพอแค่ได้ไหมแล้วที่เหลือเดี๋ยวหนูปลูกในกระถางอื่นรวมกันไปแทนได้นะคะแต่ครูโมจะใช้เดี่ยวๆสัก สองต้นสามต้นประมาณนี้ มีวิธีแยกราก โอเคครูโมพอแล้ว ในต้นอื่นๆ ต้นอื่นๆที่เหลือใช่ไหมคะ เราไม่ทิ้งนะ เราก็เอาดินนะคะ มาใส่ ดินผสมปุ๋ยผสมแกลบอะค่ะ เอามาใส่ในแก้วนะคะ ที่เราเพาะต้นอ่อนไว้นะคะ เอามาใส่เสริมนะ วิธีการนะคะก็คือ ช้อนนะคะ ที่หนูใช้เมื่อกี้นี่แหละ นะทำให้เขาหลวมๆไว้นะอ่ะจากนั้นนะคะ จุดเจาะเป็นรูนะ แล้วเราก็เอาต้นที่เหลือของเราเนี่ยแหละค่ะ ที่เราไม่แยกอะนะ ใส่ลงไปนะคะ แล้วก็เอาดินข้างๆเนี่ยกลบ หรือเอาดินในถุงกลบเพิ่มก็ได้นะคะ พยายามทำให้เขาตั้งตรงนะคะ เด็กๆ ถ้าเขาถ้าเขานอนนะคะ รากเขาก็จะนอนไปด้วยลำต้นเขาก็จะเอียงใช่ไหมคะ ซึ่งเขาอะต้องโน้มหาแสง เพราะฉะนั้นให้เขาตั้งตรงอะดีที่สุดแล้วนะ เราก็อาจจะเอาดินเนี่ยค่ะ ใส่เสริมเข้าไป กดเบาๆนะคะ พยายามทำให้เขาตั้งตรง ใช้ดินกบไปแบบนี้นะคะ ต้นที่โตแล้วก็เหมือนกันต้นที่เราแยกออกมาก็เหมือนกันนะคะสำหรับต้นที่เราแยกนะครูโมให้ใส่แก้วละต้น โอเคไหมนะคะ ก็เจาะ อันนี้ไม่ต้องเจาะไม่ต้องเจาะใหญ่มาก เพราะเราจะปลูกแค่ต้นเดียวอ่า แล้วก็ใส่ลงไปนะคะ อาจจะใช้เนี่ยมือช่วยกดนิดนึงให้เขาตั้ง แล้วก็เอาดินมากบซะนะคะ พยายามทำให้เขาตรงที่สุดนะคะทำอย่างนี้นะคะ อีกหนึ่งกระถางสีดำแล้วก็อีกหนึ่งแก้วอีกใบถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะมีนะคะ แก้วสองใบที่ใส่อย่างละต้นนะคะ กระถางหนึ่งใบที่ใส่หนึ่งต้น แล้วก็แก้วอีกหนึ่งใบที่ใส่ที่เหลือ ตรงนี้นะคะ ยังเลี้ยงไว้อยู่ยังเพาะไว้อยู่นะคะ เผื่อว่าแก้วที่เลี้ยงอย่างละต้นเนี่ยเขาตายหนูจะได้มีต้นในเนี้ยเปลี่ยน หรือใครมีกระถางอื่นๆอยากปลูกในกระถางอื่นก็ได้ จากนั้นก็รดน้ำนะคะ น้ำอันนี้ครูโมเจาะรูไว้เขาจะได้เบาลง นี้นะคะ โอเค เรียบร้อยค่ะ